แบรนด์คนไทยก็เลยจะไปเรื่อยเลยเหรอ
ด้วยกันครับ
คือ
มาไป
สวัสดีครับยิมครับ
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ
เออหรือยัง
อ่าวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างกับการที่
วันนี้มาร่วมงานอย่างยิ่งใหญ่กับแบรนด์ NAREE นะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆคนเยอะมากๆแฟนๆจากของพี่ๆหลายๆคนก็เยอะมากๆเลยในในงานวันนี้ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะไม่ได้เจอแบบแฟนๆเยอะๆแบบนี้มานานมากๆเหมือนกันครับ
ใช่ครับก็ขอบคุณทางแบรนด์ NAREE ด้วยนะครับที่เชิญชวนพวกเราสองคนมางานในวันนี้นะครับ
ขอให้แบรนด์ NAREE นะครับมียอดขายปังๆแล้วก็ขายเฉดทุกๆเฉดสีหมดไปเลยนะครับ
ใช่ครับขอให้โซเอาทุกเฉดเลยนะครับ
อืมจริงๆเราเป็นผู้ชายเราจะเลือกตรงไหนให้มันเหมาะกับเราเป็นผู้ชายแล้วก็ผิวหน้าเราด้วย
จริงๆอยู่ที่สีผิวของแต่ละคนด้วยเพราะของแบรนด์ NAREE ก็มีประมาณ สิบแปด เฉดสีมาครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็แต่ละคนก็มีเฉดสีที่ไม่เหมือนกันอย่างผมก็เป็นประมาณศูนย์หก
ใช่เพราะว่า
เป็นสีออกชมพูชมพูหน่อย
ใช่เพราะเขาเป็นคนผิวขาวไงแล้วก็แบบเป็นคนแบบปากหวานก็เลยแบบต้องแบบสีหวาน
ใช่
ใช่อย่างผมก็เป็นคนที่แบบสีผิวเข้มนิดนึงนะครับก็เลือกแบบไปทางเฉดแบบส้มๆครับผมก็เป็น สีศูนย์หนึ่งครับผม
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องใหม่ไปถึงไหนละ
อ่ะคิดว่าชมชม
Survivor เหรอครับ
ฟังฟังฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเชื่อมเชยใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำครับผม
อะไรอีก อ่า
บอกเลยว่า
จริงๆพวกเราแอบปิดปิดบังมานานมากแต่ว่าคุณแม่ผมบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
เออคุณแม่คุยกับพี่ออฟยังบอกให้เปิดเลย
ก็เลย
คือ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้
คุณออฟต้องมาคุยกับคุณแม่หน่อยละครับ
ใช
อ่า
คือคุณแม่ผมแบบ
่
คือ ยิ่งกว่าพี่ออฟบอกเลย
ใช่
เดี๋ยวนะแม่ใครนะ
แมคเคอร์แมคเคอร์
แม่เคอร์
อ๋
แมคเคอร์
แม่เคอร์
อ
เอ อาร์ ของดูมันดิครับ
แล้วก็แม่ชีวินของพวกเราบอกเลยว่าการถ่ายทำคือแบบ
เขาบอกให้เปิดเลย
คือเคี่ยวเข็นมากบอกเลยว่าการกลับมา <laughs> ครั้งนี้ที่ได้มาร่วมงานกับพี่ชีวินครับผมผู้กำกับของเรานะฮะก็บอกเลยว่า เรียกได้ว่าเคี่ยวเข็นสุดๆครับผม
เรียกว่าเขาเห็นความสามารถของ TutorYim จากพี่เจตคนกลางเนี่ย
เหรอโอ้เอาเลยเอาเลย
อ้าว เขาเห็นความสามารถของ
นี่คนไทยเหมือนกันนะ
ของ TutorYim จากพี่เจตคนกลางปุ๊บเรื่องนี้ปุ๊บเขาท้าทายพวกเรามากกว่าเดิมอีก
อ่ายังไงยังไงยังไง
แล้วรสชาตินี้มันจะเป็นยังไง
คือ
ชีวินท้าทายยังไง
ชมเชย
บอกเลย
ในเรื่องเนี่ยในกองไม่มีใช้สคริปต์นะครับ
เออ
ทีมงานทุกคนไม่มีเพราะว่าเท่านี้เพราะมันปริ้นเยอะ
เออ
คือมันเยอะมาก
คือทุกคนต้องต้องพก iPad เพราะว่าบทแต่ละคิวเราคือแบบถ่ายแบบเยอะมากๆครับผมหลายซีนมากๆใช่
อันนี้อันนี้ซีรีส์หรือโต้วาที
คืออาจจะเป็นโต้วาทีครับผม
เตรียมข้อมูลขนาดนั้นอ่ะ
เริ่มจะเป็นแบบว่านิตินิติศาสตร์แล้ว
คืออาจจะโต้วาทีกับคุณชีวินครับผม
ใช่ อาจจะ
<laughs> แต่ว่าผู้กำกับของเราคือแบบละเอียดกับเรื่องนี้มากๆครับผม
เพราะเหมือนเป็นอีกอย่างเป็นเป็นนิยายของ เป็นนิยายที่โด่งดังด้วยแล้วเขาก็เหมือนยกบทในนิยายอ่ะเขาออกมาเลยมันก็เลยจะเยอะในการนั่งพูดคุยหรือในการพูดคุยสื่อสารกันเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าในเรื่องอาจจะไม่ได้มีแบบ มีเหมือนเรื่องอื่นมากเหมือนเรื่องนี้ที่เราที่เราถ่ายส่วนใหญ่เป็นแบบพูดคุยเป็นเกี่ยวกับความรักเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือก็จะมีเรื่องราวต่างๆโผล่เข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่เราบอกว่ามันยากสำหรับเราท้าทายมากเลย
ผมว่า
นอกจากบทยาว
ถ้าเกิดเรื่องเรื่องนี้ บทและ character ฮะ
อืมเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนจากจากตัวเองไปยังไง
โอ้ คือ ผมอ่านบททั้งวันทั้งคืนอ่ะ <laughs> อันนี้อันนี้พูดจริงครับผมเพราะว่าคือบทเรื่องนี้คือในการถ่ายแต่ละคิวคือเราแบบถ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็เราเราอาจจะไม่ไม่ค่อยมีเวลาในการแบบ
จริง
brief หน้าเซตมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแบบเราใช้เวลาในห้องเวิร์กช็อปแบบมากกว่าที่เราจะแบบอยู่หน้าเซตครับผมเราจะมีการคุยในห้องเวิร์กช็อปทั้งหมดก่อนที่เราจะไปถ่ายจริงครับผมซึ่ง เราแบบเราใช้เวลาแบบเยอะมากๆในการในการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เรื่อง character แบบคือเรื่องนี้แบบเหมือนเราเล่นกันสองคนแบบเป็นส่วนใหญ่ครับผมเพราะว่าจากเรื่องที่ผ่านมาก็อาจจะมีแบบแก๊งเพื่อนแก๊งครอบครัวอะไรแบบนี้แบบมามาปนอยู่เยอะแต่เรื่องนี้เหมือน ดำเนินเรื่องแบบเป็นจากเราสองคนเป็นหลักเลยครับ
ว่าเรื่องเรื่องนี้เป็น number one ใน number one ในหัวใจเลยที่แบบว่า คือทั้งหมดที่เคยเล่นมาเรื่องนี้อาจจะเป็นแบบเรื่องที่แบบบทยาวสุดแล้วแบบยาวกว่าพี่เจตอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่ไม่ได้เปลี่ยน role หรือว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยน action อะไรเยอะ ไม่เป็นแบบคู่อยู่กับเหมือนมันเป็น real ๆหรือว่าการใช้ชีวิตเป็นคู่รักกันซะมากกว่า
แต่ที่มันที่บอกว่ายากคือมันยากกับตัวเรายังไง
คือทุกอย่าง
ยังไง
นอกจากบท
เลยฮะคือทุกอย่างมันท้าทายเราไปหมดเลยฮะ
มันไม่เหมือนเราเลยเหรอ character ไม่เหมือนเราเลยเหรอ
character
character สำหรับผม ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ต้องใช้ energy ที่เยอะเพราะว่าเหมือนมันต้อง แบบ เป็น มันมันเป็นการ ออกทางสีหน้าซะส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนที่ต้องต้องเพิ่มไปในสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเราจำยังไงอ่ะพอมันยาวเป็นแผ่นต้อง memory ยังไงเวลาตอนถ่าย
คือ memory ยังไงอะฮะจริงๆเราก็มีวิธีการจำในแบบในห้องเวิร์กช็อปนี้ครับแบบเราก็จะจำเป็นแบบ จริงๆก็จะมีการ blocking คร่าวๆในห้องเวิร์กช็อปนี้ครับแล้วก็แบบมันจะทำให้แบบเราแบบ จำได้มากขึ้นแบบเวลาเราทำนั่นทำนี่ทำเหตุการณ์แบบเกิดขึ้นยังไงบ้างมันจะทำให้แบบเราจำบทได้แล้วเราก็ ก็คือท่องอยู่อย่างนั้นนะฮะ
มันต้องช่วยกันจำมะสมมติถ้าแบบว่าของเราก็ต้องแบบว่าเราต้องพูด
เออ เออ
แค่ของตัวเองก็ก็หนักแล้ว
เออ
เอาตัวให้สบายออก
ไม่สามารถช่วยเขาได้
ตัวเองก็หนักแล้ว
เออ
เออ
คือเราเราอาจจะเปลี่ยนวิธีการถ่ายใหม่ด้วยครับผมเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอแบบการถ่ายทำแบบแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเหมือนว่าปกติเราก็จะถ่ายแบบทีละซีนสองซีนแบบอ่ะอย่างมากสุดก็อาจจะร่วมแบบสองซีนเข้าด้วยกันแต่แต่ครั้งนี้อาจจะเป็นแบบเทคนิคการถ่ายของผู้กำกับของเราซึ่งซึ่งแตกต่างจากพี่เจตคนกลางที่แบบถ่ายทำอีกแบบหนึ่งแล้วก็เรื่องนี้เราเราจะมีการแบบคือมันด้วยด้วยความที่เป็นสองคนแล้วก็แบบเราอาจจะ ในซีนเราอาจจะอยู่ที่เดิมเช่นอยู่ร้านชาบูเราก็อาจจะอยู่แบบ ในร้านชาบูแบบสิบซีนเนี่ยมันจะถ่ายแบบรวบสิบซีนไปพร้อมแบบทีเดียวเลยประมาณนี้ครับ
เพราะมันต่อต่อเนื่องกันเลย
ใช่ครับผม
แต่ว่าอยากให้เราติดตามเรื่องเอ่อแสงแสงหรือว่าภาพต่างๆในซีรีส์ครับเพราะพี่ชีเขาว่าตั้งใจในการวางภาพหรือว่าจัดแสงแบบให้ดูแบบเป็นเป็นอาร์ตมากขึ้นเลยก็
ครับผม
ติดตามด้วยนะทุกคน
เราได้ไปดูหลังมอนิเตอร์ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างที่เราพูดยาวๆใน อย่างเงี้ย
คือไม่มีเวลาให้ดูฮะ
ไม่ได้ดูครับดูผมผมเห็นแค่ภาพเฉยๆเห็นแค่แบบ
ใช่
แบบเขาเอาจากกล้องจริงมาแล้วแบบให้ดูว่าเนี่ยมุมภาพเป็นอย่างนี้แสงเป็นอย่างนี้เลย
อ่าอาจจะได้ดูแบบซีนซีนของแบบคนอื่นครับผมเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้เราถ่ายกันด้วยความที่พี่ชีเขาอยากให้แบบ energy ของพวกเราแบบมันแบบมันคงที่ไปตลอดแบบทั้งคิวนะทั้งวันตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มเขาเลยแบบ อ่ะถ่ายเสร็จวิ่งเปลี่ยนชุดมาเข้าหน้าเซตมาเริ่มมาเออประมาณนี้ครับผมคือแบบ คือมันจะทำให้ energy ของเราแบบ stable ไปตลอดทั้งวันเนี่ยครับ
อ๋อคือจะได้ต่อเนื่องกันทีเดียว
ใช่ครับคือต่อเนื่องไม่มีหยุดเลยฮะ
เรื่อง
อ่ะจริงๆก็อยากหยุดมากนะแต่ก็
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ
เออเดี๋ยว
นั่นแหละพ่วงกับของเราคือเคี่ยวเข็ญแบบ คือตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆครับ
คือจริงๆเขาเหมือนเขารีบเขาเขาทำ
คือ ด้วย
คือเรียกว่าเขาพยายามทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นให้เป็นคนที่แบบเก่งขึ้นไปอีกอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนพี่ชีแกก็ทำมาหลายเรื่องแกก็เก่งมากๆแกก็พยายามปลุกปั้นเรา TutorYim ให้เก่งมากขึ้นไปอีกเราก็ต้องทำหน้าที่อย่ายอมแพ้อย่างเดียวแล้วก็สู้ต่อไป
ครับผมยังไงก็ฝากพี่ชีนะฮะถ้าดู ดูสามอันนี้อยู่นะฮะก็ฝากลูกๆสองคน TutorYim ด้วยนะครับผมแล้วก็ ใจดีกับพวกเราเลยนะฮะแม่มี
แต่ดิเขางอนผมเลยเนี่ย
เอาหมูเอาหมู
เขางอนผมเขาไม่ตอบไอจีผมแล้วเนี่ยยังไม่ได้โทรไปง้อเลยไม่รู้งอนอะไร
ใช่ ใช่ไหม
เอาพี่ชี
ทำไมอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เขาไม่ตอบไอจีผมเฉยๆ
เขางานเยอะคือ
เขางานเยอะออกกองเสร็จปุ๊บเขาเขามี
แล้วเขาตอบติวเตอร์ไหม
เธอตอบฮะคือส่วนใหญ่ผมโทรไปไงเขาว่าต้องต้องรับสาย
อ้าว เอายิ้มเราต้องคิดแล้วนะ
อ๋อไม่ผมเพิ่งเพิ่งทักวันเมื่อเมื่อวาน
หรือเขาจะตัดเน็ต
ไม่แน่เพราะเขาเพิ่งไปงานอีกอีกงานหนึ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแต่วันนี้เขาออกกองอีกเรื่องหนึ่งอยู่
คือคือ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่างานเขาเยอะก็เป็นผู้กำกับมือทองไง
คือบอกเลยว่าพี่ชีนี่ผมน่าจะเป็นผู้กำกับที่ผมเคยเห็นรับงานเยอะที่สุดแล้ว ใช่เพราะ
รับรายงานเหรอ
ใช่คือ
อ้าวพูดอย่างนี้เหรอ
คือสรรพากรเข้าได้นะคือเขามีเงินเยอะมากเลยนะ
พูดมาเลยเดี๋ยวพี่ไปบอกมันไม่เมื่อกี้พี่บอกเขา
อ่ะ
ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
ให้
อ่ะเรียกว่าจริงแล้วเหรอ
นี่ไงผมแตกแล้วเนี่ยอันนี้ผมไม่เกี่ยวเนี่ย
ล้อเล่นนะ
ไอ้
อันนี้ผมไม่เกี่ยวแล้ว
เรียกสังคมตัวแล้วเออ
อยู่ดียิ้มก็อยากกลับ
ล้อเล่นอะไร
อะไรนะ
อยู่ดียิ้มก็อยากเดินออก
ผมอยากเดินออกแล้วนะ
อย่าเพิ่งไปไหนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ผมขอไม่รับผิดชอบ
แล้วเรื่องนี้
ไม่
อะไรครับ
มันจะ
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกว่าพอถ่ายถึงกลางเรื่องเราอยู่ดีตายเออ
เขาตัดจบนะ
ฮะ
ติวเตอร์จบ
คู่เอก
คืออาจจะยัง
ผมขอยืนอาหารก่อนได้ไหม
คือบทเรามีถึงตอนจบใช่ไหม
ฮะ
บทยังไม่
เออ
ไม่บท
มา
โปรดิวเตอร์มีถึงตอนจบใช่ไหม
คือไม่รู้ว่าสามนี้ออกไปอาจจะเหลือสอง อี พี
แต่ยิ้มยังอยู่ใช่ไหม
นี่ยังอยู่
ผมยังอยู่ยังอยู่ครับผมยังอยู่
อ๋อพี่ชีวินเป็นคนดีใช่ไหม
ฮะ
นี่เป็นคนดีไหม
พี่ชีเป็น
คนดี
คน
เออ
เขาใหญ่เล่น
ดีเขาเป็นคนน่ารักใช่
เออแต่ว่าทำหลายเรื่อง
ปกติครับทุกคนทำหลายเรื่องพวกเราก็
อ่า
คือพวกเราก็ทำทั้งเด็กทั้งงานอื่นๆงานที่ประเทศจีนแล้วก็ทำหลายอย่างเพราะทุกคนไม่สามารถทำอาชีพเดียว
ใช่
อ่าเราก็เลย
ได้
ได้
เข้าใจแล้วว่าเขาถึงไม่ตอบไดเรกเราตั้งแต่เมื่อวาน
อ่าตั้งแต่เมื่อวาน เขายุ่งอยู่ผมโทรไปอีกที
ในกองเขาคุยกับเราไหม
คุยคุยเยอะเลย
สุดๆคุยเยอะเลย
สุด
เออแต่พอออกกองเขาก็ลืมเราเหรอ
ๆฮะ
เขาคุยคุย เขาชอบจะตายผมอ่ะ
คือคือ พวกเราน่ารักไงคือ
เขาชอบ
คือถ้าเกิด
ถ้าถ้าพวกเราไม่น่ารักเขาคงไม่กลับมาร่วมงานกับพวกเราหรอก
อ่า
ก็บอกอันนี้อาจจะเรื่องสุดท้ายแล้ว เราเล่น
<laughs> ไม่คือมันเป็นผมลิผมลิขิตไง
เอ
ใช
อ่
ครับผม
เออ อาจจะได้ดูเมื่อไหร่อันนี้มันถ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
คืออาจจะ อาจอาจจะยัง
อาจจะยังนะ
<laughs> คือคืออาจ
อาจจะไม่บอกไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อาจจะ อาจจะเพิ่งเริ่มไปนิดนิดนึงครับผมแต่ก็เราค่อยๆค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเราถ่ายไปด้วยแล้วก็แบบเวิร์กช็อปไปด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเราเราทำงานในห้องเวิร์กช็อปเป็นหลักครับผมเพราะว่าเวลาอยู่หน้าเซตวันถ่ายทำนี่คือเราแบบ
อืม
เราจะไม่ค่อยได้พูดคุยในแต่ละซีนนะครับเราจะถ่ายแบบเน้นถ่ายอย่าง
อาจจะว่าปีหน้ามีโอกาสค่ะ
ใช่คิดว่าต้น
ได้ดู
ครึ่งครึ่งปีแรกอาจจะได้ดูเลยครับผม
ต้องรอติดตามเลย
ครับผม
แต่ยืนยันว่าเราอยู่จนจบเนอะถ้าสามนี้ออกไป
จบจบจบ ผมก็
ใช่
ผมไม่รู้แล้ว
<laughs> คือ
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจแล้วตอนนี้
คืออยู่จนจบแน่นอนครับผม
เออครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ